เธอเลือกทรัมป์มาเป็นประธานาธิบดี เธอไม่มีสัญชาติอเมริกันยังไงเธอก็ถูกไล่อยู่ดี
อย่างวะมาก
นะคะ คือคนไทยบางคนยังคิดว่าดิฉันเนี่ยอยู่อเมริกาแบบผิดกฎหมายอยู่นะคะว่าการใช้ชีวิตของฉันแต่ละวันเนี่ยมันเหมือนคนอยู่ผิดกฎหมายมากเลยเหรอคะทำไมถึงยัดเยียดให้ฉันเป็นโรบินฮูดอาจจะคิดว่าทำงานแจกไพ่ในอเมริกาต้องมาแบบหลบๆซ่อนๆมาแบบคนเถื่อนเหรอคะหรือยังยิ่งใน
ยังงง หรือจัง ยังไง
X นะคะด่าฉันฉ่ำมากเลยนะคะ หาว่าดิฉันเนี่ยอยู่แบบผิดกฎหมายแล้วมาสนับสนุนทรัมป์ให้ผลักดันคนผิดกฎหมายออกนอกประเทศเนี่ยนะ
แล้วนะ
ถ้าเกิดดิฉันไม่ถือสัญชาติอยู่แบบถูกกฎหมายเนี่ยดิฉันจะมีสิทธิ์โหวตประธานาธิบดีได้ยังไงตรรกะที่ว่าได้สัญชาติมาจากการอยู่ผิดกฎหมายมาก่อนระวังนะจะถูกถอดถอนนะก็ฉันไม่เคยอยู่ผิดกฎหมายไงคะฉันจะกลัวอะไรเอ่ยไม่ว่าจะได้สัญชาติในยุคทรัมป์หรือยุคไบเดนนะคะถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายร้ายแรงในประเทศของเขาเป็นพลเมืองที่ดีจ่ายภาษีถูกต้องเขาไม่มีสิทธิ์ถอดถอนคุณมีตรรกะความคิดได้ประหลาดประหลาดแบบนี้คะเอองงไปหมดแล้วว่าตรรกะคนไทยบางคนยังมีความคิดที่ว่าคนนั้นต้องเป็นแบบนี้คนนั้นต้องเป็นแบบนี้อย่าเอามาตรฐานของตัวเองไปตัดสินมาตรฐานของคนอื่นสิคนที่มาด่าดิฉันส่วนมากเนี่ยนะคะโอ้โหด่าผีน้อยไปเกาหลีช่ำด่าพม่าที่มาอยู่เมืองไทยแต่พอดิฉันออกมาแสดงจุดยืนว่าเราควรเข้ามาในอเมริกาให้ถูกต้องตามกฎหมายจะได้ไม่ต้องมีปัญหาอะไรภายหลังเท่านั้นแหละค่ะเป็นเดือดเป็นร้อนอีกคนไม่มีมนุษยธรรมอีกคนใจแคบใจเค็มอีกคนไม่เห็นใจคนอยู่ผิดกฎหมายไม่มีน้ำใจเอาซะเลยพี่ไปด่าผีน้อยที่ไปเกาหลีแบบผิดกฎหมายคุณพี่ไปด่าพม่าที่อยู่เมืองไทยแบบผิดกฎหมายเออคืออะไรเอ่ยกูงงไปหมด
เอ่ย ฮัลโหล ทำไมถึงค่ะ ทำไมว่า คะ แต่ทำ อีเลย แล้วที่คุณ